สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับ
ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy อีกแล้วจ้า
เย้
มากันทีๆมากันติดๆมากันหลายคลิป
อืมแล้วรายการนี้ก็คือรออยู่นานมากเลยเหมือนกันนะอยากดูมาก
แต่วันนี้ มีอะไร
ติด list อยู่แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มสักที
รอจนลืมมาเธอ
เออคือแค่เห็น
เริ่มซะเถอะ
จั่วหัวพิธีกรรายการมาฉันก็รอขำแล้ว
นั่นคือรายการ
ฉัน
เตเตกับเตตะวัน
เต็ดเร่กับเตตะวันนะจ๊ะกับมาร์คสตังค์เขาพาไปไหน
อืม
อาสาพาเที่ยวพระประแดงไปที่บ้านใคร
เขาพาไปเที่ยว บ้านของมาร์กไง บ้านมาร์กไงเออพาไปเยือนที่
ฉันก็อยู่นะพระประแดงอ่ะฉันก็อยู่นะพระประแดงเดี๋ยวฉันไปขอดูก่อนนะว่าทำไมเหมือนกับเอ๊ะทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยว่ามีตรงนี้อะไรอย่างนี้
<laughs>
<laughs>
ฉันถึงฉันจะไม่ได้อยู่พระประแดงแต่ฉันอยู่ฝั่งตรงข้าม
<laughs> เป็นพระประแดงเทียมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ
ต้องไปดูนะว่ามีหมาเปล่า <laughs> นางเอาหมาบ้านนางมาโชว์หรือเปล่า
<laughs>
เออ
ไม่นางไม่ได้พาไปบ้านนางนี่นางหมายถึงว่าพาไปละแวกพระประแดง
เออพาไปเที่ยว
อ
เออื
ม แต่ไม่รู้มีอะไรไปเที่ยวอะไรยังไง
เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงเออ
เออไปเที่ยวแนวไหนไปดูป่ะ
ป่ะ
แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะจ๊ะก่อนอื่น ทิชชู่ให้พร้อม
คือ เพราะหัวเราะให้น้ำตาไหลเหรอ่ะ
ซับน้ำตาเหรอ
หัวเราะจนน้ำตาไหลเพราะฉันไปเห็น spoil แบบว่าเป็นคลิปตัดสั้นมาคือฉันขำแบบนั่งดูไถ่ทวิตแล้วฉันนั่งขำอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> จะได้แทนป้า
<laughs>
เออแล้วเดี๋ยวถ้าเธอเวลาอยู่ขำขำพร้อมๆกันเนี่ยนะรับรอง
เออไง อืม
จัดไป
หนึ่งเพลงเกี่ยวกับไก่
ไก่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 
ไก่ ไก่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 จ๋า
เอ
เพลงนี้
อ๋อ
เออสายลูกทุ่ง
ไก่ สุดฟ้า
ไก่
ไก่
<laughs>
เนี่ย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 
เริ่มแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เริ่มแล้วมาก็เริ่มแล้ว
ไปอ่านไป
เนี่ย
นกน้อยนอนแนบน้ำในน้ำทำไมเหมือนอ่านตัวเองอยู่ ไม่แต่เข้าใจควายละ
ทำไม
ว่าทำไมถึงนอนแช่คือมันเย็นเหรอคือพี่รู้สึกเหมือนควายเหรอ
สบาย
ไม่ก็พี่บอก ไม่จนกระทั่งมึงถามนี่แหละ
<laughs>
เนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ยแล้วถามว่าไม่ขำตายห่าได้ไงเนี่ย
จะได้แทนป้าแต่ป้าไม่อยู่
เออ รายการ รายการบ้าอะไรมาขำกันขนาดนี้อะ แล้วก็ชวนมาถูกคนกันด้วยนะแต่ละคน
ขอขอบคุณเซ็นทรัมเตช่างเลือกต้องดีเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานนะครับ กลับมาพบกับรายการเตเตกับเตตะวันอีกแล้วนะครับ
โอ้โหเสื้อไม่แดงไม่มีแรงเดินแน่
กลับมาแบบ
แน่
original นะ original
ห้อง แบบบล็อกแบบเอ๋ง
เพรฮาวไงนะ
เราจะมาเยือนถิ่นพระประแดงครับ เพราะว่ามีไอ้หนุ่มพระประแดงมันนัดผมมา
Original
แต่ตอนเนี้ยมันหายหัวไปเลยหาไม่เจอ
อืม
ไม่แน่ใจว่าติดสาวที่ไหนอยู่
หายหัว
เดี๋ยวต้องเอ้ยแต่เหมือนได้ยินเสียงเดี๋ยวขอตามเสียงไปหน่อยครับเสียง
แล้วเนี่ยไปยืนในเต็นท์เนี่ยร้อนกว่ายืนกลางแดดอีก
ร้อนกว่า
ตามสายอ่ะ
แล้วแดดคืออย่างแรง
ไม่อยากจะเชื่อจะมีคนร้องคาราโอเกะแถวนี้ด้วย
ที่รักร้องไปที่รัก
ยังไม่สนใจกูอีก
เฮ้ย ลูกค้ามา
เอ้า
เรียกรับลูกค้าหน่อยคุณมีอะไร
นี่เรานัดกันไว้แต่เธอมาติดสาวอย่างนี้มันใช่เหรอ
มาอีกแล้ว
แม่ ผมจะเข้าสคริปต์แล้วแม่ก็มุ่งร้อง
เอาดีๆนี่เต็ดหรือขอร้องอย่าหยุดร้อง เปิดตัวแขกรับเชิญ
เอาเปิดตัวหน่อยแนะนำแม่ก่อน
แล้ว โอเคเตเตกับเตตะวันกลับมาแล้วนะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญสูเสครับคุณแม่ครับ
ครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่ขาวแห่งพระประแดง
แม่ขาวพระประแดง
แม่จิ๋วจากพระประแดงค่ะ
ฮะ
แม่จิ๋วโอเค
แม่จิ๋วดังวันนี้ขอบคุณแม่ด้วย
ครับขอบคุณแม่มากนะครับ
ขอบคุณครับร้องเพลงเพราะมากเลยครับแม่
ขอบคุณแม่มากครับ ขอบคุณพ่อแม่มาก
ครับผม ขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับตัวจริงก็คือคุณมาร์คและคุณสตางค์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
ใครสั่งใครสอนให้นัดมาพระประแดงตอนเที่ยง
คุณนี่มันเมืองน่าเที่ยวที่ท่องเที่ยวเยอะ
ใช้คำว่าใครสั่งใครสอน
นี่คือถิ่นบ้านเกิดคุณ
เออ เออ
บ้านเกิดเลยผมเกิดแถวนี้
ที่นี่
รู้ใช่ไหมว่างานหนักมากการที่จะแบบหาเวลาว่างมันก็ไม่ได้จะมีมากแล้วนัดมาพระประแดงทำไม
อุ้ยพี่
นี่เอาจะพูดสิ่งที่ดีที่สุดนะ
อ่ะ
ก็คงไม่ เกินผมอะ คือถ้าพูดถึง
งั้นกลับพี่ติ้น อยู่ก่อน
จริงๆเขามีของกินก็อร่อย
อ่า
ผู้คนน่ารักปกติที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้รถคุณจะมาขับรถมันเร็วคุณมองไม่เห็นธรรมชาติ
อ่า
อย่าบอกนะว่า
เดินเดิน
ให้เกียรติการถ่ายพี่ของกูด้วย
โอ้โห
ยอกปั่นจักรยาน
อ่ะปากันเดี๋ยวเราทำให้ชาวโลกรู้ดีกว่าว่าการขี่จักรยานที่พระประแดงตอนเที่ยงมันสนุกแค่ไหน
มันพันกันดีเนาะ
ถูกต้องไป
ไป
ถูกต้อง
มากระเจ้าเหรอ
อุ้ยมีจักรยานเยอะมาก
คุณอยู่วงการเลขมงคลหรือเปล่าฉันไม่ยอมหรอกนะที่จะ
น่าจะบางกระเจ้าแหละ
อันนี้เป็นจักรยาน
เลขมงคลเหรอ
เฮ้ยฉันเอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่า
มีโกโปร
มีโกโปร ไอ้น้องอ๋อเจ้าถิ่นนี่เราอยู่พระประแดงไม่ใช่ภาคกลางนะคุณ
อ้าว
นี่ภาคอีสาน
ทำไมอ่ะ
เหรอ
นี่อ่ะ101เฮ้ยพี่เตเคยมาที่นี่ป่ะ เคยป่ะ เคยมาที่นี่ป่ะ
ไอ้ฉันชอบนะฉันชอบ
เงียบ
เคยมาป่ะ
ไม่คงล็อกกันไม่ชอบ เอ้ยเคยมา
เคยมาเหรอ
เคยมาเร็วๆเนี้ยมาถ่ายงานงานหนึ่งโอ้โหวันนั้นช่วงนั้นงานเยอะมากแต่ไม่อยากพูดช่วงนั้นเพราะมันเป็นทุกช่วงที่
อันนี้บอก
ไม่ได้อวดสิจะบอกทำไมอ่ะ ไม่เคยต้องบอกอวดอยู่แล้วถ่ายละครบินไปมาเลเซียกลับมาถ่ายละครถ่ายละครบินไปสิงคโปร์กลับมาก็ทำงานแล้วก็วันนี้วันพักก็โดนชวนมาเนี่ยอากาศเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่าทำไมคุณถึงแบบ
ไม่ออก
เนี่ยคุณมีรอยยิ้มที่สดใสมี energy ที่ดีให้กับคนอื่นตลอดเวลาเลย
ถูกต้อง ใช่
มันไม่อ่อมเลยใช่ไหมสตังค์
รับสคริปต์เหรอ
เราสคริปต์
basic เลยนะเป็นคนทานง่ายมากกินทุกอย่างแต่แกงที่เมื่อกี้คือแกงอ่อม ไม่กินแกงอ่อมเลย อีกสักนิดนึงนะผลไม้หนึ่งที่ชอบกินมากมะยม
ทำไม
มะยมไม่เคยยมเลย ถึงเมื่อคืนเนี่ยฉันจะพักผ่อนน้อยแค่ไหนเมื่อวานทำมา 5-6 งานเพิ่งไปต่างประเทศอะไรมาเยอะแยะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันก็ร่างกายพร้อมมากอยากได้กิจกรรมเน้นๆหนัก
ๆวันนี้บอกเลยว่ากิจกรรมเราเยอะมากๆแถมวันนี้ต้องตื่นเช้าด้วย
กิจกรรมต่อให้มียาวๆทั้งวันฉันก็ยังไหวเพราะพี่มีตัวช่วย
นี่
เอ้า
นี่คือเคล็ดลับของฉันนะเซนทรัมเสริมอาหารเพราะวันๆเนี่ยฉันต้องทำงานหนักมากนี่ไงล่ะนี่คือเคล็ดลับของฉันงานเช้าก็ไหวงานเย็นก็ไหวสมองก็ bright พร้อมทำงานทั้งวันร่างกายไม่โทรมสมองพร้อมทำงานสุดๆพร้อมเที่ยวพร้อมลุย
อย่างนี้ก็พร้อมไปเที่ยวกับผมแบบ boost energy สุดๆไปเลยนะสิ
ถูกเพราะตัวนี้เนี่ยดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงดูแลตั้งแต่ A จรดจริง
เตกินมากกว่า1 เม็ดแน่นอนดูจากทรง
มันครบมันไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วทำให้มี
ฉันว่านะ
energy ตลอดเวไม่อ่อม
มื้อละ 3เม็ด
boost energy ลุยทั้งวันเพราะฉันช่างเลือกต้องดีเท่านั้น
เออ
ไม่ดีฉันไม่เอาอันนี้พูดจริง
เหมือนแขกรับเชิญคุณก็เลือกมาดีไง
อันนี้ทีมงานเขาเลือกฉันไม่ได้เลือกฉันเลือกอันนี้
ชัดเลย
คือฉันไม่เคยอ่อมอยู่แล้วมันขึ้นอยู่คุณจะพาไปเที่ยวที่ไหนเพราะฉันพร้อมอยู่ร่างกายจิตใจสมองฉันพร้อมอยู่แล้ว
พระประแดงเมืองน่าเที่ยวจานใหญ่ให้เยอะกินไม่เลอะมุมปาก
นี่คือคำขวัญจะบอกพระแดง
ใช่
จริงเหรอ
ใครแต่งกันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ อ๋อแต่งเองเหรอ
จานใหญ่ให้เยอะกินไม่เลอะมุมปาก
กินไม่เลอะมุมปาก
ใช่
เดี๋ยวเจอกูโดน กินไม่เลอะเดี๋ยวเจอกู มาเด็กพระประแดงตามพี่มา
แค่ปั่นจักรยานน่ะยังไม่รู้เลยว่าต้องไปไหนนะพี่มา
ดู
คุณรู้จักไอ้นี่ไหมที่ใส่ไอศครีม
ฮะ
โคนผมจะพาไปเล่นโคลน
เล่นโคลน
เล่นโคลน
คือ taste ดีเหมือนกันนะชวนมาปั่นจักรยานตอนนี้คือถ้ามาเดทอะครบต่อนะอย่างเงี้ยเลือกกิจกรรมได้เก่งอะพามาปั่นจักรยานตอนเนี้ย
คุณเคยดูหนังบ้านหนังไทย
เคยดิ
ที่เขาจะปั่นจักรยานแล้วร้อง
อ๋อผมรู้เพลงอะไรโอโอฮะ
แฟนฉัน
โอโอ
เราร้องพี่เหรอ
เราลองสลับไหมเป็นเยโอ
เยโอ เยโอเยโอ
เยโอ
เยโอเยเยโอ
เยเยโอหุ้ยถึงเร็วมาก
รถมา อ๋อตรงนี้
ที่เขามา
นี่ผมจะบอกว่า
ที่เขาเคยมาถ่ายตอนนั้นที่มันรวมตัวกันหลายๆ
แบรนด์อะแบรนด์อะ
เห็
นยังข้างหลังคืออะไร
เฮ้ยเห็นแล้ว
อะไร
ลวด
โอเคแม่งไม่ถ่ายดูดีๆข้างในลวดข้างในลวดมีอะไร
ลวดโอ๊ย
ดินดิน
มีดินเห็นไหมว่ามันยืนอยู่อะไรยืนเห็นยืนไหม
ยืน
อ่ะเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะ
ถังถัง
ถังแม่งสวยดีจัง
สวย
ไก่ไก่ไก่
เอ้า
มึงว่าตัวเนี้ยมันคิดในใจว่าอะไรเมื่อไหร่ถึงคิวกู
เหงื่อแตก
ก็บอกว่าถ้ามาถึงพระประแดงต้องมีไก่เลี้ยงเอาไข่มากินเองเพื่อ
ตอนเที่ยง
เลยอะแต่เห็นไก่อย่างนี้หนึ่งเพลงเกี่ยวกับไก่ไหน
โอ้ง่ายมากไก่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 
ไก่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 จ๋า
ร้องเพลงนี้ ไก่สุดฟ้า
ผมจะพาคุณเดินสำรวจที่นี่ก่อนว่ามีอะไรที่น่าเล่นบ้าง
โอเค
ให้คุณเลือกคุณจะเล่นอย่างอื่น
ไม่นิสัยหนึ่งที่ฉันแก้ไม่หายสักทีคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ฉันเป็นคนชอบปล่อยไก่
จับไม่ทันนะพูดสำนวนสุภาษิตที่เป็นสัตว์เหมือนกัน
แล้วเปลี่ยนเป็นไก่
เปลี่ยนเป็นไก่
ดินพอกหางไก่
ขี่ไก่จับตั๊กแตน
เห็นไก่ขี้ขี้ตามไก่
ยังไม่ทันเลยใจดีสู้ไก่
นี่ไก่หายล้อมคอก
ไก่ในกะลา เอาเดินมาเพื่อนๆถึงเลยเผื่อคุณอยากเล่นสไลเลื่อนสไลเลื่อน
สไลลื่น
ไอ้กูอะไร
สไลเดอร์
ก็ให้เลือกเล่นได้แต่ก็ผมจะพาคุณไปเล่นโคลนด้วยเฮ้ยไหวหรือเปล่าดูอ่อมๆดูยมๆนะน้อง
คือถ้าเป็นแม่น้ำสีสายอ่ะมันเป็น
ปิงวัง
แล้วก็
สตังหน้า คุณมีตัวช่วยไหม
มีตัวช่วยด้วยใช่แล้วตัวช่วยอ่ะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนกินข้าวแล้วใช่ไหม
กินแล้วครับ
ถ้ากินข้าวแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะบูสต์ทุกวันวันละเม็ดแล้วสินะอ่ะมา
พี่จองเหรอกินแล้วครับ มันไวกันอ่ะ
บอกตรงฉัน
สตังต้องไวกว่านี้
เลือกอะไรเนี่ยต้องดีเท่านั้น
สตางค์คือแบบ
ซึ่งก็คือ
เซนทรัม
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
A to Sing หลังอาหารวันละเม็ดทุกคนวันละเม็ดแล้วตอนนี้พร้อมทำ activity แล้ว
สดกันตลอด
activity แรกก็คือ
อะไรครับ
นู่นเลย
เกมคณิตคิดบนน้ำทุกคนจะต้องทรงตัวบนลูกบอลลอยน้ำโดยคำนวณตัวเลขไปด้วยมีเวลาจำกัด 90 วินาทีใครตอบถูกเยอะที่สุดชนะไปเลย
ใช่ไหม
ถ้าพร้อมเราไปเริ่มกันเลยครับ
เฮ้ยยัง
เอายังเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องคณิตศาสตร์ผมก็ไม่ยอมนะ
แต่ไอ้สตางค์เก่งจริง
ผมไม่ยอมนะ
จริงนี่เก่งจริงเก่งจริงแต่เลือกเคยบัวไม่รู้
เราเก่งเวลานั่งคิดเฉยๆไงแต่ถ้าเราต้อง
อุปสรรคมีอุปสรรค
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะตอนนั่งอยู่ในห้องสอบเราไม่ต้องอย่างนี้นะ
ลูกบอลไง
แต่นั่งอยู่ห้องสอบผมอย่างนี้นะ
ดูท่าทางแล้วตอนนี้ที่หน้าแน่นอน
เราให้น้องเล็ก OSK ไปก่อน
ครับได้เลย
ไป
น้องเล็ก OSK
เอามานับถอยหลัง
90 วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ปึ๊บ1 บวก 5 บวก 4 บวก 3 บวก 6 19 ไปต่ออย่าช้ามาปากคิดอย่าช้า3 บวก 4 บวกโอ้ย3 บวก 4 บวก 7 14 14 บวก 2 12
13
เฮ้ย3 บวก 4 บวก 7 บวก 2 ลบ 3ได้กับ13
เฮ้ยทำไมเร็วขนาดนี้
3 บวก 3
3อะไร3ไทย3อาราบิก
3 บวก
3อะไร3อะไร
3 บวก 3 บวก 4 ลบ 3
11
อ๋อต้องเดินให้ถึงด้วยเหรอ
จริงเหรอ
มันมีลบ3
In English in English English
เฮ้ย
เก่งอ่ะ
7 บวก 6 ลบ 3 ลบ 13
เพชร
บวก 3 ลบ 7 บวก 6 ลบ 3 ลบ 17 17
กูปากไม่ทันแล้วนะ
7 บวก 7 บวก 7 ลบ 3 ลบ 3 เท่ากับ 21
โอ้ย
เก่งวะมันไม่เก่งมากอ่ะ
3 ลบ 1 ลบ 4 เท่ากับ11 11 11
โอ้โห คิดไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างสตางค์ชิวๆไหม
หมดเวลาก่อนไง
มากันฉันไปต่อเลย
ดูความพินาศของเตตะวันดีกว่าร
อบนี้นะครับของคุณเตตะวันซึ่งเขาประจำที่รอไว้อยู่แล้วนะครับ
ต้อง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ไปชูไป
เฮ้ย
ดูสิ
5 บวก 8 13 13บวก 7 20 20 20ลบ4เป็น16 16ลบ19
ถ่ายมาด้วยถ่ายมาข้างหน้าด้วย
เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่
16บวก5 21
ถูกต้องครับ
ถ่ายมาข้างหน้าด้วยเร็วเร็ว ไวกว่านี้
แล้วมันหมุนอยู่กับตีของเต
9บวก 17 บวก4 21 21ลบ7เอ้ย21ลบ7 15มา
ไม่ใช่
เล่นโขดเหรอ
เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทีนี้บอล
ดูด้วย
นำแล้ว
30 วิ ดึงมาหน้าดี กลับมาได้ไต่มาไต่มาไต่มา ไต่มาโอ้โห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 แข็งแรงลืมไม่ได้เอาคะแนนด้วย
จอดอยู่นี่จอดอยู่นี่ ดึงดึง ดึง
ต่อมาเท่าไหร่
เฮ้ย
แข็งแรงที่เป่งเลยว่ะ
เฮ้ยมันแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ถูกต้องขึ้นฝั่ง
เย้
แข่งจบแล้วมาสิ
ไม่ฉันเป็นคนทรงตัวไม่ค่อยดีอยู่แล้วโดยพื้นฐานแต่เนี่ยอันนี้คือดีขึ้นมาเพราะร่างกายมันพร้อมไงแต่ถ้าไม่พร้อมแย่กว่านี้อีกนะถ้าพร้อมฉันว่าฉันลอยอืดอยู่ตรงน้ำแล้วแหละ
แต่ว่าคะแนนที่พี่เตทำให้เนี่ยบอกเลยว่ามากโขนะ
โอเค
2 คะแนนฮะ2 คะแนนฮะ
เดี๋ยวเราดูมาร์คพาคิน
ซึ่งผมก็มี2 คะแนนผมว่าผมชนะ มันน้อยเกินไป
ไปไปลอง
ไหน
ถามความพร้อมก่อนพร้อมแค่ไหนครับ
เขาซ้อมโวย
โกงนี่โกงมีนับก่อนนะเอาไป
เอา
ยังไงทวนจอดก่อนทวนจอด
ข้ออื่นข้อนี้ไปแล้ว
อ่านโจทย์อ่านโจทย์
1 บวก 9 ลบ 8 1 บวก 9เท่าไหร่10ลบเอ้ย
15ป่ะอุ้ย
1 บวก 9 ลบ 8เหลือ 9
สั่นดิสั่นดิกดิก
13 22
ผิดครับ
21
เอาใหม่1 บวก 9
เป็น10ลบ8เหลือ9
ฮะ10ลบ 8เหลือ 9พี่เรียนที่ไหนเอาใหม่
2 2
เยอะ
เป็น โอ้มันยังไม่ได้15
15
ถูกต้องครับ9อะไร9บวกอะไร9อะไร9บวก
9บวก8 7
7บวกอะไร
3 7บวก3 20
20ลบ7
13
13ลบ4
9
ถูกต้องครับไปเร็วเพื่อชนะเตตะวันเร็ว
อันนี้อ่ะช่วยมา อ่ะช่วยมา
เกิน
อ่ะช่วยมา มา
หมดเวลา
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเวรกรรม
เอางี้แค่วัดนี้เลยใครปล่อยมืออย่างเงี้ยเหมือน feel จับกระยานอ่ะใครมาจับทีหลังคนนั้นชนะเลย1 2 3
เกมสไลด์ไหลจำกติกาทุกคนต้องสไลด์ตัวลงมาอ่านป้ายคำคนละ3ประโยคใครทำเวลาได้ไวที่สุด
คือคนท้าเขาใช่ไหมอีกคนตกน้ำอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
คนท้าเขา
ทั้งหมด3ข้อ
เตตะวันเล่นก่อน
คุณเต้ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับผมลงมาได้เลยมาแล้วมาแล้ว
เราหน้าลง
เร็วมาก อ่านอ่าน อ่าน
โอ้โหเร็วดูดิ เอาหน้าลงไง
อ่าน
หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
ไปขึ้น
ไปขึ้น
3คำ
3คำขึ้นละ3คำ
ขึ้นใหม่
ลงมาอ่านใหม่
เอาบอลไปด้วย
เอาบอลไปด้วยเอาบอลไปด้วย
มันเร็วเกินไป
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่ เร็วคุณเตตะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ
กลับบ้านเลยนะ
อยากกลับบ้านแล้วอะ โอ้ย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 
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยมาถึงนี่เลยเหรอ
อ่านอ่านอ่านเร็ว
สามสาวสวยใส่เสื้อสีแสดสีสันสดใสสวมส้นสูงสีส้ม
ไปขึ้น
ไปรอบสุดท้ายเต
อันนี้จะเวลาอยู่แล้ว
ต้องยอมนาง
กว่านี้เร็วกว่านี้
เอาจริงนะตอนแรกเราก็ไม่คิดนะว่าตรงเนี้ยมันจะมาถึงได้ยังไง
แล้วถ้าเราไปถึงนู่นอ่ะ
เฮ้ยว่าอะไรสุดแมป
แล้วมันเร็วมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปอ่าน
ไป
แล้วเข้าหน้าเข้าหัวหมดเลย
ในนา ทำไมมันอ่านตัวเองอยู่
เราชื่อนกปะเนี่ย
นะนุกนิกนอนนิ่งในนาเนิ่นนาน
แล้วก็นอนไปนานๆเลย
เวลา เป็นไงครับพี่เตครับเลอะไหมฮะ
มึงเป็นพิธีกรไม่ได้แล้วนะ มึงกล้าถามสภาพนี้กูลดหรือเปล่ามึงพิธีกรไม่ได้ไม่แต่เข้าใจควายละ
ทำไม
ว่าทำไมถึงนอนแช่อันนี้ไม่
สบายเหรอ
เฮ้ยมันสบาย
คือมันเย็นเหรอ คือพี่รู้สึกเหมือนควายเหรอ ไม่ก็
ไม่จนกระทั่งมึงถามนี่แหละ
ยังอันนี้ถึงคิวน้องชายผมแล้วโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วลงมาเลย
โอ้โห
อ่าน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 เอ้า
หูหมีอยู่ข้างหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
โดดไปขึ้น
คนเดียวไม่หรอไม่มีสองคน
อ่านโอ๊ย จับเวลาอยู่จับเวลาอยู่ไปเร็ว
ชีวิตไอเตโอ้โห บอกเลยว่า มันหลุดไปอยู่ในโลก
คำที่สองนะครับผม สตาร์พร้อมแล้วลงมาเลย โอ้โห
โอ้โห
เร็วๆมา
ไกลมาก
งัวเงียงงงวย มันมูมามอมแมมเหมือนมามี่
เอาไป
ไปกันต่อ
พร้อมแล้วลงมา คำที่สาม โอ้ไม่เร็วนะ
โอ้โห
โอ้
คินชานา
โอ้โห
โอ้
ยเต็มหัว
ไป
น้ำหยดลงหิน เริ่มลิ้นเลียหิน
หมดแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะตามให้ไป
สวัสดีครับผมมาภาคินครับวันนี้เรามารายงานข่าวกันที่เมืองพระประแดงครับเป็นวิถีชาวบ้านครับที่ทางชาวบ้านเนี่ยเขาได้เอาตัวเองลงไปมาร์กในโคลนเพื่อที่จะบำรุงผิวพรรณคุณลุงครับ
จ้ะ
อันนี้พ่อคนกันทำไมครับคุณลุง
มันช่วยเรื่องอะไรเหรอ มันช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยลุงด้วยลุงมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ช่วยลุงด้วย
แต่ผมเนี่ย ผมมีทริคนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ผมไม่บอกใครเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยยาย
รู้เดี๋ยว
กูยังไม่อยากรู้เลยเดี๋ยวกู
ก็ลงมาให้หลับตาไว้เดี๋ยวมันเข้าตาเข้าใจไหมพี่
แม่จะรู้ไหมนะว่าเราทำงานหนักขนาดเนี้ย
ก็มาถึงไฮไลท์ของเรานะครับผมคุณมาร์คพาคินนะครับผม เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห คือถ้าตรงนี้ไม่เป็นแอ่งใหญ่ อันนี้น่าจะพุ่งไปอีก
สองรูหูรวมกัน
เอาใหม่ใจเย็นๆ
สองรูหู
ไม่มีรู
สองหูรวมกันจูจีดูดีหูมีหูหมู
ถูกต้อง
คนไข้สายตาน่าจะปกติเดี๋ยวลองดูซิว่าสายตาจะยาวหรือเปล่า
มาแล้ว
คนไข้ลองอ่านตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
ควายไล่ขวิดข้าวขาว
ข้างขวาข้างขวา
ควายไล่ขวิดข้างขวา ขวาวาน
ไม่มีขวานคนไล่ขวาขวาน
ไข้ตาปกติแต่คนไข้ติดอ่างครับตอนนี้เอามาอีกทีครับ
ควายไล่ขวิด ข้างขวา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 
ขวาอะไรขวาคืออะไรน้อง
ขวาขวาขวานมาไล่คว้างควายไป
ไปเลยตอนเนี้ย มาแล้ว โอ้ไกลมาก
แล้วมา
คนไข้ครับให้หมอฟังหน่อยเร็วบรรทัดนี้ครับคนไข้
กลับหัวกลางเขา เข้ากลางเขาคว้างขวานเขาใส่เขา
ไม่ใช่เขาครับอะไรครับ
คว้างขวานใส่
ไม่มีไม่ก่อนใส่มีด้วย
คว้างขวานเข้าใส่ เขากวาง
ถูกต้อง
แล้วดูดิ ปาก
โอเคไหมปล่อยไหมมาร์ค
โคนต้องปาก
มีอะไรพูด มาร์กอะมาไกลมากเกือบถึงปากอ่าวนะ
พี่เขาผลักลงมาแรงมั้ง แต่ว่าผมชอบ activity วันนี้เพราะว่าได้ใช้แบบพลังหมดอะแต่ยังไม่จบแค่นี้
ใช่
ใช้พลังงานแล้วก็ต้องกินคือผมมีร้านเด็ดของผมที่
จริงเหรอ
จริงไปกินเป็นประจำเลยคุณชอบกินสุกี้กันไหม
ไม่ชอบอะ
ผมจะพาไปกินปิ้งย่าง
ชอบ
ชอบกินสุกี้ไหม
ชอบ
สุกี้โบราณเคยกินไหมที่เป็นน้ำจิ้มแบบสีชมพูที่แบบโบราณเมื่อก่อน
เป็นเต้าหู้ยี้
ถูกต้อง
เอาไปอาบน้ำดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
ครับผม
อร่อยแน่นอน
หยกหน่อยใช่ป่ะ
ไป
กิน เต้าหู้ยี้อะ
อยู่ไหนวะ
โอ้โห
ร้านนฤมลสุกี้เนี่ยคือผมกับครอบครัวมากินบ่อย
ผมชอบน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้
นี่คือ
มันหากินยากนะสุกี้แบบนี้
ใช่
ไหนขอลองชิมน้ำจิ้มหน่อยนะ
อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะปึ๊บ
ถูกต้อง
ผมอยากให้คุณลองกินนี่ที่ผมบอกว่าคุณไม่รู้จักนี่คือแหกกึ้น
ไม่แหกกึ้นเหรอ
แต่ผมเคยได้ยินแหกกึ่น
อร่อยอะไรนะ
ว่าอะไรยก
แหกกึ้น
แหกกึ้น
แหกกึ่น
และทุกคนเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับส่งเข้ามาที่ตู้ปลจ เต้าหู้ผัด
ปตน
เกลือ
ปนจเลยนะ
คือเวลาเรากินที่มันเลอะเทอะเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นนะ
อันนี้พูดถึงใครเนี่ย พูดถึงใครอ่ะ
วิอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดในร้านนี้
คืออะไรเอ่ย
เป็ดพะโล้จุยซี่อ่ะ
โอ้น่ากินนะแล้วเราต้องชอบมาทำอะไรตอนกลางคืนเนาะ เกี่ยวกับการกินเนี่ย
อร่อย
เป็นไงวันนี้พาฉันไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
ก็คือมาทำกิจกรรมแถวบ้านผมเป็นไงบ้างผมต้องถามกลับเลย
อ๋อก็สนุกดีนะเหมือนได้มาทำกิจกรรมหลายอย่างไงแบบวันนี้ได้ใช้ energy ที่อัดแน่นมาไม่อ่อมไม่ drop ไม่เพลีย
จริงเพราะว่าพวกเราก็กินเซนทรัลไปคนละเม็ดเราก็ไม่อ่อมไม่เพลียว
งการการเล่นที่มันต้องเลอะเคลิ้มตกน้ำอย่างเงี้ยถ้ามันลงไปหนึ่งทีแล้วอะหลังจากเราจะมันจะลงไปเรื่อยๆแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ที่บอกว่าเหมือนควายใช่ไหมเหมือนควายใช่ไหมที่สบายอ่ะ แช่ตัว
ไม่พี่เจใช้คำว่ารู้แล้วว่าควายทำไมถึงชอบโคลน
แต่วันนี้ฟินมากได้มากินอะไรที่แบบเยอะๆอยู่ในกองถ่ายอย่างเงี้ยกินไม่ค่อยครบหมูนึกออกป่ะบางทีมันเข้าโกะมาอย่างเงี้ยถ้า nature แล้วเป็นคนกินอาหารครบห้าหมู่ไหม
พยายามรู้สึกว่าพอกินอาหารครบ5หมู่จริงๆถ้ามันเปลี่ยนจริงนะร่างกายผิวพรรณมันก็เปลี่ยนความสดชื่นก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ด้วยงาน
แต่งานใช่งาน
เวลาเนี่ยแหละ
ได้สารอาหารได้แร่ธาตุไม่ค่อยครบอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงมันไม่เป็นไรนะเพราะเรามีตัวช่วยฉันจะเสริมอาหารด้วยเซนทรัมเพราะว่าเป็นคนช่างเลือกต้องดีเท่านั้น คือวันหนึ่งเนี่ยก็กิน1เม็ดมี A to Zinc เลยครบ
ก็คือเม็ดเดียวจบ
เลย
ขอเล่า ความทรงจำเรื่องที่พระประแดงได้ปะมันเป็นเรื่องที่ตอนแรกฉันไม่อยากมาที่นี่เลย ตอนที่อยู่สวนกุหลาบอะ วันนั้นฝนตกหนัก ปกติอะปู่จะมารับที่โรงเรียน แล้ววันนั้นอะอยากไปเดินสะพานเหล็กนานๆก็เลยขอกลับเอง เพื่อนบอกว่ามันต้องขึ้นสาย 42 แล้วพอฝนตกหนักเนี่ยเราก็วิ่งวิ่งมาแล้วก็เห็นมันมีสองก็เลยขึ้นเลย แต่มันไม่ใช่2มันเป็น 82 แล้วมันมาที่พระประแดง หลับแล้วทีเนี้ยเข้าอู่เข้าอู่แล้วเราก็หลับตกใจมากรู้สึกว่าแบบ เหมือนจะช็อกอะ ก็เลยบอกเขาว่าพี่ทำยังไงผมถึงจะกลับไปนั่นได้เขาก็เลยบอกว่าก็ไปนั่งสายเดิมกลับไปที่สวนกุหลาบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็จากสวนกุหลาบก็คือนั่งแท็กซี่กลับเหมือนเดิม
ถ้าคุณไม่ได้พระประแดงคุณไม่เติบโตมาเป็นแบบนี้
ขอบคุณนะที่พาชวนฉันมาวันนี้เพราะเอาจริงพอมานี่มันได้เปิดโลก
ก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบมาเที่ยวเล่นที่แถวบ้านผมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนจะได้แบบว่า <coughs> มาเที่ยวที่พระประแดงมากขึ้นด้วย
ใช่ผมต้องขอบคุณที่มา
สนุกไหม
พี่เตด้วยใช่สนุกมากวันนี้คือผมยังไม่เคยมาด้วย
ก็ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวที่ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์อยู่สองคนอันนี้เพิ่งรู้ว่างานตอนแรกนึกว่าเรียนหนังสืออะไรกันอยู่
ก็จริงๆก็เรียนป.โทอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่จบแต่ได้จบปีหน้า
จบแน่
จบแน่
ถ่ายซีรีส์อยู่ด้วย
ใช่ High School Academy ได้กับสกายนานี้แล้วก็มีอีกหลายคนมากๆ
feel ไหน feel ไหน
ใช่ feel action
แล้วเวลาสมมติถ้ามันไปกองแล้วบางทีมันเราไม่ค่อยไหวในการร่างกายต้องหาอะไรที่ดีพอป่ะ
ใช่คือ มันก็คิด ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยอะไรที่เหมาะ
ถ้าคิด cliché มากเลยถ้าคิดคือมันต้องมาโดนตรงหัวสมองอะ
เอาตามเหมือนกัน
ครับผมตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันครับผมก็ใกล้ๆ on แล้ว เรื่องนี้ก็จะคนเยอะนิดนึงก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง
เวลาวุ่นวายแล้วมันเหนื่อยไหมเหนื่อยทั้งกายทั้งใจไหม
เวลาเหนื่อยนี่มันคิดเยอะอีกแล้ว อยู่กองบางทีเรากินไม่ทันคนอื่นไงแบบว่าถ้ากินไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบต้องหาตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตัวช่วยคืออะไรอ่ะ โอ้
งานสายตาเขาเรียกว่างานสายตาคือตา
เดี๋ยวกล้องกับคอปเนี่ยเราโพสลงไอจีได้อีก
สุดท้ายนี้ครับเต้ก็ต้องขอขอบคุณ เซนทรัมนะครับทุกเช้าที่เต้เลือกต้องดีเท่านั้นครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทั้งมาร์คสตางค์แล้วก็เซนทรัมด้วยนะครับที่ทำให้เราได้มาใช้เวลาดีร่วมกันใช้ energy ที่ล้นเหลือร่วมกันนะครับเตเตกับเตตะวันครั้งหน้านะครับจะพาไปเตเตที่ไหนต้องคอยติดตามนะครับใน YouTube Channel GMMTV ครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปกินก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ
เย้
ขอขอบคุณเซ็นทรัมเตช่างเลือกต้องดีเท่านั้น
มีตัวอย่างไหมอ่ะ
โอ้ยไม่มี
ไปเถอะเราไปอาบน้ำแล้วไปกินข้าวกันดีกว่า
ใช่แต่ก่อนอื่น <laughs> ผมว่าพี่ต้องไปล้างหน้า
แต่พอเห็นภาพนี้แล้วผมอยากเรียนถามพี่ฐานนิดนึงครับมนรักลูกทุ่งรีเมคกี่โมง รีเมคตอนไหน
รับบทเป็นอะไร
ควาย
สภาพนี้มีอะไรให้เป็นอีกเหรอ
โน
นี่เชื่อป่ะนัด7 โมงเช้าอ่ะไม่ต้องไปก่อนเวลาเลย8 โมงเดินเข้าเซตได้เลยชุดเนี่ย
ไถไปกัน
ปวดหัวมากนะ
ตลกอ่ะ มันทันกันน่ะ
ก็คือสนุก สนุกดีสนุกมากเออมันทันมุกทันอะไรกันพวกเนี้ย
เออ เฮ้ยแต่สตังค์เก่งมากเลยเนาะ
เออ
คิดเลขไว
เออ
คิดเลขเร็วมาก
มาก
คิดเลขไวมาก
นะ เราคิดเลขได้ speed ช้ากว่าเตตะวันอีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะ
เออ
ใช่
เพราะมัวแต่กรีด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 อยู่
แล้วคือต้องทำ activity ไปด้วยคิดเลขไปด้วยดูดิสตังค์ได้ไปตั้งกี่ข้อเมื่อกี้
เออ
เออแต่เพิ่งรู้นะว่าสถานที่นี้มันอยู่ที่พระประแดงนะ
เห็นที่ผิดเห็นที่ผิดมีข้อเดียวเองอ่ะ
อืม
อืมใช่เพิ่งรู้ว่าอยู่ที่พระประแดง
เออ
พี่เอกแถวอยู่แถวไหนไปอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันปักโลให้บางกระเจ้าแหละฉันว่า
แอมจะไปเล่นโคลนเมื่อกี้เหรออยาก
เออ จะไปกินสุกี้
โอ้
เมื่อกี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่ออะไรวะ
ซุกี้นฤมล บ้างเนี้ยสักอย่างอะนิรมนหรือนฤมลนี่แหละ
เออเออเออ search สิ search สิ
เออเฮ้ยทุกคนไปเที่ยวกันได้นะบากาจงบากาเจ้าที่เขามีจักรยานให้
นาลือนาลือ
มัน
ขับอุ้ยขับ
ขี่
ใกล้
รถแป๊บเดียว
เด้อ
กรุงเทพด้วยเนาะเออใกล้ๆ
เองนะ
ใช่แต่บอกว่าร้อนมาก
กรุงเทพ
<laughs> บอกเลยเธอต้อง
ก็อย่าไปตอนเที่ยงเหมือนสามคนนี้สิอย่าไปตอนเที่ยงเหมือนสามคนนี้
เตรียม เออมันขี่จักรยานมันก็ต้องแบบนิด นึงอะ เออมันขี่จักรยานตรงนั้นน่ะ
ไม่ก็หมายถึงว่าอย่าไปเที่ยงอย่าไปเที่ยงแป๊ดแป๊ดขนาดนั้นน่ะ ดวงอาทิตย์กลางกระหม่อมเนี้ย
อ๋อ
เอาไม่ไหว
ต้องแบบ เตรียมอุปกรณ์ป้องกันมาให้ดีหมวกอะไรเอ่ยครีมกันแดดเอ่ยอย่างนี้
ถูก กินกันดงกินกันแดดอย่างนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็ไปกินสุกี้กัน
โอ้ยแต่สนุกอะ เออรายการสนุกอะได้หัวเราะตอนดึกก็ดีเหมือนกัน
อืม
เหนื่อยนะหัวเราะเหนื่อย
ดีอะ อยากให้มีรายการแบบนี้อีกอะ
เออสนุกสนุก
เรารอดูตอนต่อไปแล้วกันว่าคุณตะวันเราจะพาเราไปไหนอีก
ใช่หรือ
จะพาใครไปที่ไหนเนาะ
โชว์
ใช่แล้ว
หรือแฟนช่องถ้ามีรายการที่แบบอย่างเงี้ยสนุกสนุกอย่างเงี้ยแนะนำมานะเดี๋ยวถ้าเรามี
อืม
ใช่เดี๋ยวเราจะ
เวลาเนาะ ถ้าป้ากลับมายัง
มาทยอยทำให้
ไง
อืม
ทยอยดูกัน
อืม
แต่ว่ายังมีอยู่ในสต็อกอีกบานเลยเดี๋ยวรอดูติดตามกันว่า
<laughs> เดี๋ยวรอป้าบ้าง
จะพยายามเร่งทำนะจ๊ะ
ใช่
เออ
ใช่เราดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็ป้าจะกลับมาไหมหรือไม่กลับมาหรือป้าบินเราไปแล้วไปเลย
ครับ กลับสิ
พี่ปอนล่ะจะยังไง
สู่สวรรคาลัย
<laughs>
<laughs> ฝากติดตามกันได้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้เตร็ดเตร่กับเตตะวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับแล้วก็ตามดูคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ บา ย
บาย